เตาเผาถ่านครับ เตาเผาถ่าน สมัยโบราณ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เห็นเตาเผาถ่านครับ เผาถ่าน ออกขาย มุงหลังคาไว้อย่างดี เอาถ่านออกแล้ว แล้วก็สิเอาดินดินเหนียวมาโอบ เฮ็ดเป็น ขุดลงไปซะก่อน เตาอันนี้เป็นเตาเก่าเพิ่นครับ ยามเอาฟืนเอาไม้ใส่นี่ก็สิใส่เข้าไปนี่ อันนี้สิเป็นรู แปวมันคือเอิ้นแปวมัน พี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่นเพิ่นปิดไว้ ปิดไว้ ยามนั้นมัน เพิ่นจุดไฟแล้ว ควันก็สิออกนี่ครับเพิ่นก็สิเปิด เปิดตรงนี้แล้วก็ ให้ควันออก ควันออกรอบเตา นะครับทางเพิ่นจุดไฟ ทางนี้เพิ่นจุดไฟทางนี้ จุดไฟทางใต้ใต้ครับ มันขึ้นมาก็สิ มาไหม้ ไหม้แล้วก็พอได้เวลาจังหวะเพิ่นก็ สิ ปิดหม้องนี้ ปิดหม้องนี้โอบไว้ มันก็สิได้ถ่าน มาดังฟืนดังไฟ มาก่อไฟ หุง ไว้หุงหาอาหารเฮ็ดกับข้าวกับปลา ตาม ภาษาพื้นบ้าน อีสานเราล่ะครับ เตาถ่าน อยู่กลางนาครับ